สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลง มิวกี้ก็คุ้มแม่อยากไปเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้มันห่วงไปเลย สบายดีจ้าป้าลุงนะแม่ ไผบอกอยากไปเบิ่งหน่อไม้ นบมืองามๆ
ขอบคุณค่ะ
เอ้า บ่แม่นขอบคุณค่ะ สบายดีจ้า นบมืองาม
ๆ สบายดีจ้า
หันหน้าแนมกล้องพร้อม
สบายดีจ้า
ป้าลุง
ป้าลุง
มิวกี้สิพาป้าลุงไปเฮ็ดหยัง
สิพาป้าลุง สิพาป้าลุงไปหาหน่อไม้
ไป ไปเบิ่งปะ เออ บ่ได้มาส่องจักเทื่อบ่ ปลากับอันผักโผใหญ่ เบิ่งดู โผใหญ่ปลูกผักหยังนี่ โอ้ ตั้งแต่เพิ่นปลูก โอ้ เพิ่นนี่ ผักอันนี้พี่น้อง ผักกาด อันนั้นผักเทียม เด้ นานน้อยๆ อยู่แจนะ ไอ้ผักเทียม ผักหอมป้อม ผักกาดตด ผักกาดหึ่นหั่นแหละ แล้วก็อย่าเข้าหกเลยลูก ย่านงู สองอันนี้ผักบั่ว
ไปลงน้ำ
เพิ่นเสียหญ้าออกแล้วก็เพิ่นปลูก ผักหอมป้อมนี่ใหญ่เติบเลย ปลูกกว่าจะได้ส่ำนี้นะ ใช้เวลาหลายมื้อเฮิงเติบเลยเด้อนี่ ป้าป้าป้า มันบ่มีดอกเนาะ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว มื้อนี้แล้วอยู่ฮอดค่ำ เพราะว่ากลางเว็นมันแดดก็เลยบ่ได้พากันเมือ พอใช้นอนตื่นอยู่นะก็เมือแล้ว ค่ำ 4 โมงแลงละ เอาก็ไปย่างก่อนติล่ะ ไปเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้มันห่วงแล้วก็ยังอยากมาเลาะ เลยพาเพิ่นมา หน่อไม้มันห่วงแล้ว มันเป็นไม้สูงหมดเลย อยากหักอันนี้ลิ้น หักลิ้นโลด อ่ะ พอบัดนี้ บ่มีละ โอ้ย อันตายมัน อันแห้งมันลูก อันแห้งมัน เบิดแล้ว มันเป็นไม้ไปเบิดแล้ว ไปย่างบัดนี้ อยากไปเบิ่ง มักเลาะ มันเป็นไม้เบิดแล้ว เป็นไม้ไปเบิดแล้ว ผู้เป็ด ผู้เจิดมาแต่หนอง ผู้บินไปรอกินอาหารแล้วค่ำนะ อยากเลาะ
แม่ ที่มาม่าตัวนี้
เออ แม่น อุตส่าห์ว่าสิพาเด็กน้อยมาเบิ่งเขาขนไม้ขึ้นรถ เพิ่นว่ารถเขาขนไม้ไปส่ง เขายังบ่ได้กลับมา มื้อใหม่เพิ่นแหละพี่น้อง เด็กเขาเจ้า เขาเจ้าก็สิพักอยู่หั่น รอรถอีกสองคันที่เขาเอาไม้ไปส่งอยู่ต่างเมือง ผ่านไปสองสามเมืองไกลๆ ไปตั้งแต่มื้อคืนนี่ยังบ่ได้กลับมา น่าจะมื้ออื่นมื้อฮือพู้นแหละ เขาสิหิ้วไม้ ไม้เห็นบ่ ไม้ยูคาเป็นกองเป็นกอง เขาก็เอาใส่ซักผ้าอาบน้ำ ใส่น้ำอยู่หนองเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่มีหยังกิน เพิ่นก็มาขอซื้อเป็ด บางทีเพิ่นก็ คือมื้อนี้ก็มาขอ อันนี้ ขอหมากหุ่ง เฮาก็เอาให้เพิ่นไปสองสามหน่วย มื้อหน้าก็สองหน่วย บางทีเพิ่นก็ขี่รถมอไซค์ไปซื้อ หาซื้อเอาบ่อนอื่นพร้อมปะ ผ้าแยงนี่บ่ได้ฮื้อไว้ จักว่าผ่อยบ่ละบ่จัก คือว่าละฮื้อบ่ต้องขุดขี้ดินออกอีก พอปลาดุกมันเบิดแล้วก็บ่ได้หามาลงใหม่ พ่อมิวกี้บ่อยู่ก็บ่ได้หามาลงใหม่อีกนะพี่น้อง บ่อนไปซื้อก็ไกลๆ อย่างปลาดุกมันก็บ่ได้มีให้ตลอด ผ้าแยงและสิผ่อยเบิดนี่ อันนี้มันยังบ่ผ่อยยังดีอยู่ ซื้อก็แพงๆ เลย มันถมดินบ่ได้ฮื้อไว้ อันนี้ก็เมื่อยเปิดน้ำใส่แล้วก็ปะให้แห้ง บัดนี้แหนตายเบิดละ เมื่อยเปิดน้ำใส่ หรือแม่เพิ่นเอาใส่อยู่บ่ บ่ได้มาบัวระบัดเลยตั้งแต่พ่อมิวกี้บ่อยู่ ปลาเข็งก็เฮิงๆ เอาขึ้นไปกินเทื่อหนึ่ง เพราะว่าจักสิเฮ็ดหยังกินหั้นนะพี่น้อง ปลาเข็งกินบ่ดีส่ำปลาดุกปลานิล ยังแต่ปลาอันนี้แหละนี่ยังหลายอยู่ กินบ่ดีส่ำปลาดุก ปลาดุกเนื้อมันนิ่มๆ เนาะ เอาไปเฮ็ดเมนูแกง เมนูหมก เมนูย่าง เมนูปิ้งกะเด็กน้อยก็มัก ปลาเข็งก็มีแต่ปิ้งกะได้กินเฮิงแล้วแต่ก็ยังบ่อยากหั้นนะ เออ น้ำมันแสดงว่าแม่เพิ่นเปิดใส่อยู่ตลอด ข้อยนึกว่าข้อยบ่ได้เปิดใส่แต่เฮิง ข้อยคิดว่าเออ ปลามันแห้งตายเบิด แม่เพิ่นเปิดใส่อยู่ซะ ส่วนน้ำในนี่นะ ปลามันเบิดแล้วพ่อเพิ่นก็ฮื้อผ้ากันแสงออก แต่ว่าน้ำอันนี้เพิ่นเอาไว้หดต้นไม้ เพิ่นก็ทยอยไปหดต้นไม้นำ น้ำบ่อปลาเก่า ก็กล้วยก็บ่ได้งาม เพราะดินแถวนี้มันเป็นดินทรายผสมกับหินแห่นะพี่น้อง มันบ่งาม ยอดกระแจด อันนี้เป็นหลุมที่พ่อเพิ่นเอาในหมากม่วงมาปลูกใหม่ จะหลุมในหมากม่วงเพิ่นปลูกใหม่ น้ำเกาะน้ำหลาย โอ้ ท้องฟ้าหลายๆ แดดอีหลีนะมื้อนี้นะ แดด แดด ลูกเจ้าซักผ้าอยู่แคมหนองที่ซักผ้า รถจกจอดอยู่กระเปาะก็บ่ได้เบิ่งรถ คนหิ้วไม้ซ้ำมื้อนี้เด็กน้อย ยามนี่มันลม บางทีพ่อเพิ่นกกอันนั้นอันนี้เพิ่นก็หด หดก็คือบ่ได้หดพี่น้อง ลมพัดแห้งเด้ หน่อไม้น้อยหลายๆ เมื่อกี้นี่ หลายปานใดหันเว้ากับมิวกี้ ยามมิวกี้ยังหัก คำสิเอามันก็บ่พอ บ่พอแกง บ่พอหยังเด้พี่น้อง อ้าว หักมันเฮ็ดหยังลูก เอาไปเฮ็ดหยัง มันบ่หลาย มันพอกระเทินหั้นเด้
เอา
แหนงมัน มันพอกระเทิน
อย่าเฮ็ดหยัง
อ้าว ไปหาหักหน่อไม้แล้วบัดนี้ โอ้ ที่อยากมาเลาะนี่อยากมาหักหน่อไม้เด้ ปะ ผู้ไปเบิ่งก็อื่นปะ พอแหละ อันนี้น่ะอย่าหักมันหลายปะ ยังมีหลายแหนงอยู่แต่ว่ามันบ่หลาย กกมะม่วงพ่อเพิ่นปลูก เอาในมันปลูกนี่ โอ้ย สูงแต่วิวอยู่พุ้น จักปีได้ดอกสิได้กินหมาก กกมะม่วงต้นนี่ กกมะม่วงแบบ เออ เออ แต่แม่นอยากมาเลาะน้ำหลายหลาย เกาะแข้งแสบหอนหวาดนี่ น้ำหญ้ายุบนี่ ย่างมาโลดลูก ย่างมาโลด โอ้ย อีหล่าแม่ส่งบางๆ ฮะ อยากมาคุ้มแม่มาเลาะเดี๋ยวนี้นะ กี้อยากมาเบิ่งหมากพร้าวอีกละ คือแต่เฮิงแล้วก็ยังหน่วยบ่ใหญ่ปานใด พร้าวกกเดียวนี่ สวนมันหกก็เลยบ่ค่อยได้ย่างมาปานใดพี่น้อง
มันตก
ดอกมันแม่น อีหล่าอย่าไปจับมันได้ ผู้ทางผู้ ผู้น่ะผู้หลายมากลูก ป่ะ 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 อีหล่าอย่าไปดึงมันเด้อ โอ้ แฮงไปหาสีมัน เท่านั้นแหละ กกอื่นก็ยังบ่ได้เป็นหมาก ไปลูกไป ชวนเมือกับคุ้มเฮงเขาไปเบิ่ง เอ้า มันคือเป็นแนวนี้อันนี้ ยอดมันคือตาย ยอดมันคือใบแบบสิพี่น้อง มันสิรอดอยู่บ่นี่ เอ้า เป็นแนวนี้ ยอดใหม่เขา แหมเขา ใบแหมเขา จะเหลืออยู่เนี่ย ดินบ่งาม ปลูกหยังก็บ่ อันนี้ เก็บเฮ็ดหยังลูก มาไว้ ไว้ ยันงูอยู่ในใบตองเฮาออกมา มุ่นเข้าไปเก็บเอาหยังเด้ คนน้อย มาบ่เมือนะ โอ้ย มันหก มันบ่เป็นตาเลาะเนาะ อ้อย เจ้าคือบ่ได้ก็เจ้าสิตัด ว้าย เอาบ่ได้ หมากพร้าวป้ามันใหญ่ โห ก๊อกน้ำก็หยดอยู่ตลอดเวลา อันนี้นะ น้ำมันก็หัวแล้วหยดอยู่ตลอดเวลา ติ่งติ่งติ่ง ไปยัง ดินแบบว่า ดินทรายขี้ลายๆ กันแล่นอยู่ แล้วก็ผสมกับหินแห่นะพี่น้องเอ้ย ยามแล้งแล้วมันยังก็บ่เป็นตาเบิ่ง เบิ่งในปีกล้วยก็ได้ <laughs> ดอกแดกเพิ่นบ่จื่อ ดอกแดก วู้ บ่จื่อผู้เจ้าเอ้ย เออ กล้วยน้อย ปีกล้วยเหี่ยวๆ ปะ มันไม่สวยไม่งาม หน้าแล้งแล้วสิล่ะพี่น้อง กกดอกไม้งามๆ แถวนี้ก็แห้งเบิดละ เออ เออ แม่น บ่ได้เอาเก็บในมันไว้ซ้ำ
แม่เอาไว้ แม่เอาไว้
เบิ่งในเพิ่นหัก คำหักเอาหลายกว่านี้ก็ได้เป็นกำพุ้นแหละ แต่ว่าอันนี้มิวกี้หักลิ้นซื่อๆ แหนงมันยามนี่หาอึดได้หน่อไม้ นางอย่าลิ้นเฮิงได้ไหม ให้โอกาสลิ้นแป๊บเดียวเด้อ ย่านเด้อ นาง เกิบสิเหี่ยอีกหั่น เกิบเสียกิ่งหนึ่ง จะว่าได้ซื้อคู่ใหม่ อย่าลิ้นคักหลายแม่ พวกนี้บักสีหมอกก็ได้ <laughs> มันตะลุดลงคักอันนี้ไม่ได้แม่สีหมอก ไปลิ้นตะลุดอีกเดี๋ยวไหม สีหมอกไปได้ไหม ขึ้นนะเมื่อกี้ฮะ บ่เลย มันสิอยากลิ้นคันคาย คอยใส่ตื่น พากันเมือแล้วจังหน่อยค่ำ 4 โมงแลงแล้ว เฮ็ดเกิบเหี่ยอีกเด้อ เกิบเหี่ยคู่ตัวนั้นน่ะ เหี่ยหายไปข้างหนึ่ง ในกองเฟืองนี่หาย ฮะ เออ ก็จะซักผ้าอาบน้ำเลยค่ะ อ้าว อีหล่ากระโดด ระวังเกิบเหี่ยเด้อ เกิบเหี่ยเด้อ บ่าวสีหมอกบ่ตะลูดลง เบิ่งนะ บ่ได้ขึ้นไปจักเทื่อใดในเทิงนั่น เกิบเมื่อกี้จักหายอยู่ ใส่หาก็บ่พ้อ บักหมอก เฮ้ย เฮ้ย กะอย่าซะลูก มันคาบซะ ล่ะสิไปเฮ็ดหยังหน่อไม้อันเดียวสองอันนั่น มันคาบโลดกะอย่ามัน อ้วนใหญ่แล้วบักสีหมอก บักอ้วน ช่วงหว่างหั้นยังจ่อยๆ กว่านี้ อ้วนขึ้นแล้วมัน บ่าวเบอร์เกอร์ก็เลย มันนอนนาหลายมื้อแล้วบักเบอร์เกอร์ก็ได้ พอแล้วสีหมอก เมือก่อน ให้มันซะลูกหน่อไม้ ให้มันเนาะ มันยังแห่นหน่อไม้เลยบักสีหมอกนี่ฮะ คาบไปเบิดเลยพู้น บ่ทัน เอ้า เออ เห็นแล้ว ไปบ่ถอดไว้ ป้า ป้า เมือไปนะลูก ค่ำแล้วมาก็บ่มา บ่ทันสิได้เกิบ เกิบอีกแล้ว เมือ เมือ จักหน่อยเอ้ย แพ้วมาอีกแล้ว เออ ลิ้นเมื่อยแล้วก็อยากกินหม่ำแยะ หม่ำแยะก็คืออยากกินนมเลย ภาษามิวกี้นะ หม่ำแยะก็คือนม นมแบบนมใส่ขวด ขวดนมดูดหั้นนะ หนาวโลกโลกกกนี่นะ กล่องเดียวนั่นแล้ว กินเบิดแล้วก็เบิดแล้ว ถามหานม ข้าวบ่มีกิน มีกินนะ กินแต่แนวเสียเงิน กับข้าวกับน้ำที่เฮ็ดให้ ซื้อมาเฮ็ดให้บ่กิน โอเคพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้โวยวาย เมือก่อน ขอบคุณเพื่อนทุกคนไปแล้ว คลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง